อาหารต่างประเทศมันไม่ได้อร่อย เพราะเราไม่คุ้นเคยกับมัน ต้องฝึกกินเป็นเวลานาน ทำให้อดคิดถึงปลาแดก คิดถึงซุปบักเขือ ซุปบักมี่ ไม่ได้ แต่วันนี้ลูกชายได้ทำอาหารชนิดหนึ่ง เป็นอาหารเช้าที่ง่ายมาก รู้สึกว่าเป็นอาหารที่กินแล้วรู้สึกชอบมาก นั่นก็คือเขาเรียกว่า overnight oat หรือว่าข้าวโอ๊ตหมักข้ามคืนนั่นเอง สิ่งที่ใช้ก็คือข้าวโอ๊ต เมล็ดเชีย เนย ถั่ว และก็มีน้ำผึ้ง และก็นม เอาผสมกัน แล้วก็แช่ในตู้เย็นไว้ข้ามคืน แค่นั้นเอง มันเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วไม่น่ากินมาก เพราะปกติข้าวโอ๊ตเนี่ยเราต้องเอาไปต้มก่อน ทำให้สุกก่อน แต่ว่าโดยวิธีนี้มันง่ายจนไม่น่าเชื่อว่ามันจะกินได้ มันง่ายเกินไปอะ แค่นี้เอง แค่ผสมเสร็จปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็น แต่ปรากฏว่ามันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นอาหารเช้าที่งงมาก งงว่ามันง่ายขนาดนี้ แล้วมันอร่อยถึงขนาดนี้ได้ยังไง นี่คืออาหารเช้าที่ลูกชายทำให้กิน วันต่อมาก็เลยต้องทำเอง แต่ต้องทำให้ดีกว่าลูกชายต้องใส่ราสเบอร์รี่ด้วย และก็ใส่บลูเบอร์รี่ และก็มีสตรอเบอรี่ ใส่เบอร์รี่ เบอร์รี่เยอะๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องใส่ อ่า ต้นลูกตะขบ หมากเล็บแมว ใส่หมากกระทกลก ใส่อะไรเข้าไปก็น่าจะอร่อย อันนี้ก็ใส่เมล็ดเชียด้วย ใส่อัลมอนด์ ใส่เม็ดมะม่วง ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง แต่วันนี้ไม่มีน้ำผึ้งก็เลยใส่อากาเว่ อากาเว่ก็คือน้ำเชื่อมจากต้นกระบองเพชร แล้วก็มีนม วิธีมันทำนี่ก็ง่ายมากเลยอ่ะ มันแค่เอาข้าวโอ๊ตใส่ลงไปในขวด แล้วก็ใส่ทุกอย่างรวมกัน แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืน แค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ผมทำผมก็ทำมากกว่าลูกชายทำก็คือใส่ทุกอย่างที่มีนี้เนี่ย ใส่เข้าไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งการทำอาหารแบบนี้มันดีตรงที่มันง่ายที่สุด ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย ตอนเย็นเราก็เอาทุกอย่างใส่รวมกันเข้าไป แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เปิดกินได้เลย มันไม่ต้องใช้พลังงาน ไม่ต้องหุงต้ม ในขณะที่รัสเซียไม่สามารถที่จะส่งแก๊สไปขาย ส่งน้ำมันไปขายตามปกติได้ ทำให้ราคาแก๊สน้ำมันอะไรต่างๆแพงมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้เราลำบาก วิธีนี้ทำให้เราไม่ต้องใช้พลังงานเลย เป็นการกินอาหารที่เขาเรียกว่า raw food tarian ก็คือกินพวกที่ชอบกินของสด อันนี้ก็ถือว่าง่ายมาก เพราะเราใช้พลังงานน้อย ทำง่าย ใส่ทุกอย่างไม่มีสูตร อย่าคิดถึงสูตร มีอะไรใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ทุกอย่างที่มีแล้วก็ทิ้งไว้เท่านั้นเอง ไม่ต้องคิดถึงสูตร ทีเนี้ยมันก็จะอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ การใส่หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ได้รสชาติที่ดี ได้สารอาหารที่มากมาย ได้ทุกอย่างครบถ้วนมาก ในขวดเนี่ยผมใส่เยอะเกือบสิบอย่างเลยทีเดียว ทีเนี้ยมันไม่ต้องใช้จานใช้หม้อ ไม่ต้องล้างเยอะ ไม่ต้องใช้แก๊สใช้พลังงานใดๆเลยอ่ะ นี่คืออาหารเช้าที่ง่ายที่สุดและดีที่สุด กินอย่างหลากหลายที่สุด มันดีกว่ากินข้าวเหนียวไก่ย่างหรือข้าวเหนียวหมูทอดตั้งหลายเท่าทีเดียว แค่นี้เองชีวิตง่ายได้ ง่ายมาก ต้องทำ